สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่ง ที่ไม่ใช่แค่หุ้นเหมืองแร่ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเดิมพันครั้งสำคัญในสนามรบยุคใหม่ ที่เขาว่ากันว่าเป็นสงครามเย็นรอบใหม่เลย แต่สงครามครั้งนี้ไม่ได้สู้กันด้วยอาวุธครับ เขาสู้กันด้วยเทคโนโลยีและห่วงโซ่อุปทาน บริษัทที่ว่านี้ก็คือ MP Materials หรือตัวย่อ MP นั่นเอง วันนี้เราจะมาดูกันในทุกมิติเลย ตั้งแต่โมเดลธุรกิจที่กำลังพลิกโฉมตัวเอง จุดแข็งหรือที่เรียกว่า moat ที่แข็งแกร่งมากๆ งบการเงินในช่วงเปลี่ยนผ่าน ไปจนถึงความเสี่ยงและมุมมองของนักวิเคราะห์ เพื่อจะมาตอบคำถามสำคัญที่ว่า หุ้นตัวนี้คือโอกาสการลงทุนแห่งทศวรรษ หรือเป็นแค่กับดักราคาแพงกันแน่ครับ โลกกำลังเข้าสู่สงครามเย็นครั้งใหม่ ที่รบกันด้วยห่วงโซ่อุปทาน โอ้โห คำพูดของคุณเจมส์ลิทินสกี้ที่เป็น CEO ของเขาเนี่ยแหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆนะครับ แต่มันคือวิสัยทัศน์ที่ขับเคลื่อนบริษัทนี้ และเป็นเหตุผลหลักเลยที่ทำให้ MP Materials ไม่ได้ถูกมองเป็นแค่บริษัทเหมืองแร่ทั่วไป แต่ถูกมองในฐานะสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆ ต่อความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว ใช่เลยครับ นี่แหละคือประเด็นหลัก เราต้องปรับมุมมองกันใหม่เลยนะครับว่า MP Materials เนี่ยไม่ใช่แค่หุ้นที่ขุดดินขึ้นมาขาย แต่มันคือหุ้นความมั่นคงของชาติเลย เพราะอะไรน่ะเหรอครับ ก็เพราะว่าแร่หายากหรือ rare earth ที่บริษัทนี้ผลิต โดยเฉพาะตัวที่ชื่อว่า neodymium กับ praseodymium เนี่ย มันเป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในเทคโนโลยีขั้นสูง ตั้งแต่มอเตอร์ของรถยนต์ไฟฟ้า กังหันลม ไปจนถึงระบบนำวิถีของขีปนาวุธ Tomahawk หรือแม้แต่ชิ้นส่วนในเครื่องบินรบ F-35 เพราะฉะนั้นการมีแหล่งผลิตทั้งหมดครบวงจรในประเทศตัวเองเนี่ย มันคือเรื่องความมั่นคงล้วนๆเลยค่ะ แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้มันคืออะไรกันแน่ มันคือการพลิกโฉมตัวเองเลยนะครับ จากที่เคยเป็นแค่คนขุดแร่ ซึ่งเป็นธุรกิจโภคภัณฑ์ที่กำไรไม่เยอะ ไปสู่การเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนไฮเทคที่มีมูลค่าเพิ่มมหาศาล เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโมเดลธุรกิจของเขาเปลี่ยนไปขนาดไหน ดูภาพนี้สิครับ ชัดเลย เมื่อก่อนเนี่ยนะ โมเดลเก่าก็คือขุดแร่ดิบที่เรียกว่า concentrate ขึ้นมา แล้วก็ส่งไปขายให้จีน 100%เลยนะ เพื่อให้จีนเอาไปแปรรูปเป็นแม่เหล็ก แล้วก็ส่งกลับมาขายทั่วโลกอีกทีหนึ่ง ซึ่งตอนนั้น MP เป็นแค่ต้นน้ำที่แทบไม่มีอำนาจต่อรองเลย แล้วก็ได้กำไรน้อยมาก แต่โมเดลใหม่นี้สิครับ คือการทำ vertical integration หรือพูดง่ายๆก็คือทำเองตั้งแต่ต้นจนจบในบ้านตัวเองเลย ตั้งแต่ขุดแร่ แปรรูปเป็นออกไซด์มูลค่าสูง และที่สำคัญที่สุด คือผลิตเป็นแม่เหล็กประสิทธิภาพสูง เพื่อป้อนให้กับลูกค้ารายใหญ่อย่างกระทรวงกลาโหม หรือแม้กระทั่ง Apple โดยตรง นี่คือการเปลี่ยนจากธุรกิจขายดิน ไปสู่การเป็นผู้ผลิตสมองกล ที่มีมูลค่าเพิ่ม และกำแพงการแข่งขันสูงลิบลิ่วเลยครับ โอเค แล้วแผนการพลิกโฉมตัวเองเนี่ยเขาแบ่งเป็น 3 สเต็ปง่ายๆ เข้าใจได้ไม่ยากเลยครับ สเต็ปแรกหรือ Stage 1 ก็คือการขุดและผลิตแร่เข้มข้น หรือ concentrate ซึ่งอันนี้บริษัททำสำเร็จและเชี่ยวชาญสุดๆ แล้ว สเต็ปที่ 2 Stage 2 คือการแยกแร่ให้บริสุทธิ์ เพื่อผลิตเป็นสารประกอบมูลค่าสูง ที่เรียกว่า NdPr oxide ซึ่งตัวนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญ หรือเป็นวัตถุดิบวิเศษในการทำแม่เหล็กเลย ซึ่งตอนนี้โรงงานนี้เดินเครื่องผลิตได้แล้ว และสเต็ปสุดท้าย Stage 3 ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดเลยนะครับ คือการนำ NdPr oxide มาผลิตเป็นแม่เหล็กนีโอไดเนเมียมที่ทรงพลังที่สุดในโลก ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเร่งกำลังการผลิต หรือ ramp up อย่างเต็มที่เลย แน่นอนว่าโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้จะทำคนเดียวมันก็คงยากใช่ไหมครับ และนี่คือ 2 ผู้เล่นคนสำคัญที่เข้ามาเปลี่ยนเกมให้กับ MP Materials แบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย นั่นก็คือ Pentagon หรือกระทรวงกลาโหมสหรัฐ และบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Apple ครับ Pentagon ให้ความมั่นคงด้านราคาและออเดอร์ ขณะที่ Apple ก็คือลูกค้ารายใหญ่ในฝั่งพาณิชย์ และเป็นเหมือนเครื่องหมายการันตีคุณภาพการผลิตระดับโลกเลยทีเดียว แล้วพันธมิตรระดับบิ๊กๆแบบนี้เขาให้อะไรเป็นพิเศษล่ะ เขาให้สิ่งที่เรียกว่าเป็นเกราะป้องกันทางเศรษฐกิจชั้นยอดเลยครับ ที่คู่แข่งจากจีนหรือที่ไหนในโลกก็ไม่มีทางมีได้ แล้วไอ้เกราะที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ นี่ครับ 110 ดอลลาร์ต่อกิโลกรัม ตัวเลขนี้แหละครับ อาจจะเป็นตัวเลขที่สำคัญที่สุดในการวิเคราะห์หุ้น MP Materials ทั้งหมดเลยจำไว้ดีๆนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ราคาขาย แต่มันคือเกราะป้องกันที่เราเพิ่งพูดถึงกันไป และเป็นสิ่งที่เปลี่ยนเกมการลงทุนของบริษัทนี้ไปโดยสิ้นเชิง ตัวเลขนี้ก็คือ การการันตีราคาขายขั้นต่ำจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐสำหรับแร่ NdPr oxide เป็นเวลายาวนานถึง 10 ปีเต็ม นี่คือคูเมืองทางเศรษฐกิจหรือ moat ที่แข็งแกร่งที่สุดเลยครับ เพราะในอดีตเนี่ยเจ้าของเหมืองคนก่อนอย่าง Molycorp ต้องล้มละลายไป ก็เพราะว่าจีนใช้วิธีทุ่มตลาด กดราคาแร่ในตลาดโลกให้ต่ำมากๆ จนคู่แข่งขาดทุนย่อยยับ แล้วก็ต้องปิดตัวไป แต่ดีลนี้ทำให้ปัญหานั้นหมดไปเลยครับ ไม่ว่าราคาในตลาดโลกจะเป็นยังไง หรือจีนจะพยายามทุ่มตลาดแค่ไหน MP Materials ก็จะยังขายของให้กระทรวงกลาโหมได้ในราคาที่กำไรแน่นอน นี่คือการกำจัดความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในอดีตออกไปได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย แล้วมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ ความสัมพันธ์นี้มันลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลย เพราะรัฐบาลสหรัฐถึงกับเข้ามาถือหุ้นในบริษัทประมาณ 15%เลยนะ ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเขามีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง แถมยังให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อใช้ขยายโรงงานอีกต่างหาก ช่วยลดต้นทุนทางการเงินไปได้เยอะเลย และที่สำคัญที่สุดคือ การวางตำแหน่งให้ MP Materials เป็นคลังแสงแร่หายากเชิงยุทธศาสตร์ของชาติไปแล้ว นี่มันไม่ใช่แค่ดีลธุรกิจธรรมดาแล้วครับ แต่มันคือการผนวกบริษัทเข้าเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงของประเทศไปเลย เอาล่ะ พอเห็นภาพใหญ่ที่ดูดีมากๆแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องที่หลายคนอาจจะเอ๊ะ ในใจกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือเรื่องงบการเงินที่ดูไม่ค่อยสวยในช่วงที่ผ่านมา เดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกตัวเลขเหล่านี้กันค่ะ เพื่อดูว่าเรื่องราวจริง ๆ ที่ซ่อนอยู่ข้างใต้นั้นคืออะไร ถ้าดูจากตัวเลขในตารางนี้นะครับ จะเห็นเลยว่ารายได้เนี่ยดิ่งลงน่าตกใจเหมือนกันนะ จาก 528 ล้านดอลลาร์ในปี 2022 เหลือแค่ 204 ล้านในปี 2024 และล่าสุดในไตรมาส 3 ปี 2025 ถึงกับเริ่มขาดทุนสุทธิ 41.8 ล้านดอลลาร์ เฮ้ย ดูเผินๆ นี่มันน่ากลัวนะ เหมือนเป็นสัญญาณอันตรายเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ สำหรับคนที่เข้าใจกลยุทธ์ของบริษัท นี่คือสิ่งที่เขาคาดการณ์ไว้อยู่แล้ว และมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เขาเรียกกันว่า J-curve effect ครับ นึกภาพตามง่ายๆ นะครับ คือการยอมเจ็บตัวช่วงสั้นๆ ยอมให้ผลประกอบการมันดิ่งลงไปก่อน เพื่อแลกกับการเติบโตที่สูงขึ้นมากๆ ในระยะยาว บริษัทเขาตัดสินใจหยุดขายแร่ดิบ ราคาถูกหรือ concentrate ให้จีนทันทีเลย เพื่อเก็บวัตถุดิบทั้งหมดไว้รอผลิตสินค้ามูลค่าสูงอย่างแม่เหล็ก ดังนั้นรายได้เก่ามันเลยหายไป แต่รายได้ใหม่จากแม่เหล็กที่มีมาร์จิ้นสูงกว่าหลายเท่าตัวกำลังจะเข้ามาแทนที่ครับ ดังนั้นการที่ค่า PE ratio ตอนนี้มันดูไม่ได้ เพราะบริษัทขาดทุนเนี่ย จึงไม่ใช่วิธีประเมินที่ถูกต้องนะครับ นักวิเคราะห์เขาจะมองข้ามไปที่ forward PE หรือ PE ในอนาคตเมื่อธุรกิจแม่เหล็กเดินเครื่องเต็มที่แล้ว ซึ่งคาดว่าจะกลับมาน่าสนใจมากๆ เลยทีเดียว
และนี่คือหลักฐานชั้นดีเลยครับที่บอกว่าแผนมันเวิร์ก ดูสิครับ ในไตรมาสล่าสุดเนี่ย แม้รายได้รวมจะลดลงก็จริง แต่รายได้จากธุรกิจใหม่ ไอ้ตัวแม่เหล็กเนี่ย พุ่งขึ้นมามีสัดส่วนถึง 41% แล้วนะ ทั้งๆ ที่เพิ่งจะเริ่ม ramp up เท่านั้นเอง นี่คือสัญญาณบวกที่ชัดเจนมากๆ เลยครับว่า เครื่องยนต์ตัวใหม่ที่ขับเคลื่อนการเติบโตได้เริ่มทำงานแล้ว และมีพลังมหาศาลจริงๆ
คำถามต่อมาคือ แล้วเงินในกระเป๋าจะพอใช้ไหมในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ คำตอบคือ สบายมากครับ ดูจากข้อมูลสิครับ MP มีเงินสดในมือกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ และที่สำคัญคือ มีอัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือ DE ratio ต่ำกว่า 0.5 เท่านั้นเอง เทียบกับค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมเหมืองแร่ที่มักจะสูงกว่า 1.0 แปลว่าบริษัทไม่ได้พึ่งพาหนี้สินมากนัก ทำให้มีความเสี่ยงด้านการเงินต่ำมาก นี่คือป้อมปราการทางการเงินที่แข็งแกร่ง ที่ทำให้พวกเขาสามารถลงทุนหนักๆ ในช่วงนี้ได้อย่างสบายใจ ซึ่งจะส่งผลดีต่อตัวชี้วัดอย่าง ROIC หรือผลตอบแทนจากเงินลงทุนในระยะยาวแน่นอนครับ
แน่นอนครับ เล่าแต่ด้านดีๆ มันก็คงไม่ครบถ้วนใช่ไหมครับ การลงทุนมันต้องมีสองด้านเสมอ เรามาดูความเสี่ยงหลักๆ กับมุมมองของนักวิเคราะห์มืออาชีพกันบ้างดีกว่า
ความเสี่ยงหลักๆ จะมีอยู่ 2 ข้อนะครับ 1 คือ execution risk หรือความเสี่ยงในการดำเนินโครงการให้สำเร็จ คือการสร้างโรงงานเคมีและแม่เหล็กที่ซับซ้อนมากๆ เนี่ย มันเป็นเรื่องยากนะครับ นึกภาพเหมือนการสร้างโรงงานผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์เลย มันมีความท้าทายทางวิศวกรรมสูง อาจจะเกิดความล่าช้าหรืองบประมาณบานปลายได้ 2 คือ ramp up risk หรือความเสี่ยงในการเพิ่มกำลังการผลิต คือธุรกิจแม่เหล็กยังเป็นของใหม่ และการจะผลิตสินค้าให้ได้คุณภาพสม่ำเสมอตามมาตรฐานที่สูงลิ่วของลูกค้าอย่าง Apple หรือ GM เนี่ย มันเป็นความท้าทายที่สำคัญมากเลยครับ แต่ก็น่าสนใจนะครับ ถึงแม้จะมีความเสี่ยงที่ว่ามาเนี่ย นักวิเคราะห์ที่ Wall Street ส่วนใหญ่ เขากลับมองบวกมาก ๆ เลย คำแนะนำโดยเฉลี่ยอยู่ที่ strong buy หรือแนะนำให้ซื้ออย่างยิ่งเลยครับ เหมือนว่าพวกเขามองข้ามผลประกอบการระยะสั้นที่ผันผวนนี้ไปแล้ว และมองไปที่ศักยภาพการเป็นผู้นำ supply chain แร่หายากนอกประเทศจีนในระยะยาวมากกว่า
แล้วนักวิเคราะห์เขามองว่าศักยภาพที่ว่าเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่กัน นี่เลยครับ 80 ดอลลาร์ นี่คือราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยจาก Wall Street ซึ่งมันสะท้อนความเชื่อมั่นนะครับว่าบริษัทจะสามารถทำตามแผนใน Stage 3 ได้สำเร็จ และปลดล็อกมูลค่ามหาศาลจากธุรกิจแม่เหล็กได้จริง ๆ ซึ่งถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันที่เคลื่อนไหวอยู่แถวๆโซน 50-55 ดอลลาร์เนี่ย ก็แปลว่ามันยังมี upside หรือโอกาสในการเติบโตได้อีกตั้ง 40-50% เลยทีเดียว แน่นอนค่ะว่าผลตอบแทนที่คาดหวังสูงขนาดนี้ มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงด้านการดำเนินงานที่เราได้คุยกันไปก่อนหน้านี้นะครับ
เอาละครับ มาถึงบทสรุปกันแล้ว เราจะมาขมวดปมทั้งหมด เพื่อประเมินกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การเดิมพันกับอนาคตของ MP Materials ครั้งนี้ มันคุ้มค่าหรือเปล่า
สำหรับสายเทคนิคมาดูภาพนี้กันหน่อยครับ จะเห็นว่าโซนราคา 50 ถึง 53 ดอลลาร์เนี่ย ถือเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งทางจิตวิทยาและทางเทคนิค เป็นโซนที่นักลงทุนระยะยาวที่เชื่อมั่นใน story ของบริษัทเนี่ย เข้ามาเก็บของกันอย่างต่อเนื่องเลย ในขณะที่แนวต้านแรกก็จะอยู่ที่ 60 ถึง 62 ดอลลาร์ ถ้าสามารถผ่านไปได้ ก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปทดสอบราคาเป้าหมายของนักวิเคราะห์ที่ 80 ดอลลาร์ และอาจจะกลับไปทดสอบจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้เกือบ 100 ดอลลาร์ได้เลยในอนาคตครับ
โอเค เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ อีกทีนะ มาดูเทียบกันหมัดต่อหมัดเลย ระหว่างฝั่งที่เชียร์หรือ Bull Case กับฝั่งที่ยังเป็นห่วงหรือ Bear Case ครับ ฝั่ง Bull เนี่ยเขามองว่าการการันตีราคาจากรัฐบาลคือ moat ที่ไม่มีใครเทียบได้เลย การเป็นบริษัทอเมริกันแบบครบวงจร ท่ามกลางสงคราม supply chain และมีงบดุลที่แข็งแกร่งคือกุญแจสู่ชัยชนะ ในขณะที่ฝั่ง Bear ก็ยังกังวลเรื่องความเสี่ยงในการทำโปรเจกต์ให้สำเร็จตามแผน รายได้ใหม่ที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ในสเกลใหญ่ และมูลค่าหุ้นที่อาจจะสะท้อนความคาดหวังไปมากแล้วนั่นเองครับ
และสุดท้ายคำถามสำคัญมันก็กลับมาอยู่ที่ว่า MP Materials คือการลงทุนที่ขาดไม่ได้เลย ในความมั่นคงแห่งอนาคตและโลกยุคใหม่ที่สู้กันด้วย supply chain หรือมันเป็นแค่ความเสี่ยงราคาแพง ที่เดิมพันกับโปรเจกต์วิศวกรรมที่ซับซ้อนและสุดหินกันแน่ นี่คือเคสที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ เป็นการลงทุนในสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ที่มีรัฐบาลสหรัฐคอยหนุนหลังอยู่ ซึ่งเป็นกรณีศึกษาที่หาได้ยากและน่าติดตามอย่างยิ่งเลยค่ะว่า ผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร